สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ตอนเราเข้าสู่ล้มบอล Reaction นะฮะ มีเรื่องราวมาให้ดูกันเหมือนเดิม แต่ว่ายังไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไร เพราะว่าทีมงานยังไม่ได้บอก
ครับผม
แต่ Reaction ที่ผ่านมา 2-3 คลิปที่ผ่านมาก็เจ๋งนี่นะ
เอ้ยดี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 ก็เป็นลูกยิง
มีแฟนๆชอบอยู่
ลูกอะไรต่างๆเนาะลูกมันไม่ใช่ลูกแค่ลูกยิงอย่างเดียวไงมีลูกเข้าประตูตัวเองด้วยไง
เอ้ย เราเคยมีลูกเซฟแล้ววะ
มีแล้ว
มีก็ลูกเซฟ
มีแล้วใช่ป่ะ
อันนี้มีลูกยิงของนักเตะสัญชาติฮอลแลนด์แล้วก็อาร์เจนตินาที่ออกมายิง
ครับ
ตอนแรกก่อน อ่ะไป
อ่ะลูกแรก
ห่วยเฮ้ย Best Dutch goals Dutch ใครอ่ะ
ฟานเบอร์ซี่
โอ้โหนี่วอลเล่แน่นอนเฮ้ย
โอ้โหลูกนี้แม่ง
ผมจำได้ลูกนี้แม่โคตรสวย
ลูกนี้สวย
ตัดสินแชมป์ตัดสินแชมป์
เวียดแม่ได้ป่าวะ
ลูนี่ปะที่เปิด
ดูนี่เปิดมา
เฮ้ยแม่งยิงแบบ
ไม่ต้องจับ
มันแบบว่าแบบพอดีมากในโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยยิงใครนี่เป็นทีมอะไรเนี่ย
เต็ม10 เต็ม10
แอสตันวิลล่า
ผมให้10เลยผมว่าความยากคือมันหันข้างอ่ะแบบ90องศากับประตูแล้วก็แบบ
ไม่ต้องจับเลยนะ
ไม่จับแล้วบอลไม่ตกพื้น
ไม่แต่ฟานเพอร์ซี่เหมือนครั้งก่อนที่มันเคยยิงแบบลูกแปดที่เอามาให้ดู
ใช่ที่วอลเล่กระโดดวอลเล่ไงยิงชาวตัน
ลูกยิงชาวตันยิงชาวตันอันนั้นกระโดดบอลเล่
ผมให้9 ครึ่งอ่ะ เดนิสเบิร์กแคมป์มอนิกีแรส
โอ้โห คลาสสิกนี่ไงนี่ไง
โอ้โห
นี่ไง
เฮียลูกนี้
ลูกนี้เป็นลูกตำนาน
แม่งสุดว่ะ
คือผมอะสำหรับผมอะ
ผมถามคุณก่อน ตั้งใจไหมลูกนี้ว่าเกี่ยวแล้วต้องหมุนนี้อันนี้คุณว่าตั้ง
ผมอะยังเนี่ยผมลูกนี้ก็ยัง50-50ว่าตั้งใจหรือเปล่าวะแต่ด้วยความเป็นเบิร์กแคมป์
ด้วยความเบิร์กแคมป์อ่ะ
แล้วก็ด้วยการพลิกตัวที่แบบ
มัน smooth หมด
ไม่ได้ช้าเลยไม่ได้แบบไม่ได้แบบเหมือนกับ
เหมือนคิดไว้อยู่แล้ว
มันไม่ได้ดูเหมือนบังเอิญ
ไม่แบบว่าจับปุ๊บแล้วเฮ้ยต้องงี้อะไรไม่ใช่เขาจะแบบเหมือนแตะปุ๊บเขา smooth ไปเลยอย่างเงี้ยแต่เอาจริงๆว่าลูกเนี้ย
ประวัติศาสตร์เลย
ประวัติศาสตร์เลยทุกลูกเลย
มันก็คือสุดยอดแล้วเพราะว่ามันต้องผ่านการคิดมาแล้วอะเพราะว่าภาษากายมันไม่ใช่แบบว่าแค่แตะปุ๊บแล้วก็แตะปุ๊บแล้วเว้นจังหวะหนึ่งแล้วค่อย turn ไม่ใช่นะเขาแตะแล้วเขา
ไม่
turn เลยอะ
แล้วผมไม่เชื่อด้วยว่าลูกนี้จะซ้อมมาก่อนไม่มีทางอันนี้คือแบบ
ไม่ จินตนาการล้วนๆถูกต้อง
10ผมให้10
10เหมือนกันเอาไป
เอา
ที่ฟอสแบงค์นี่ไง
ไอ้ขาเบียดไอ้ขาเบียด
มิเดสเบอร์เหรอ
ผมว่าแม่งยิงโคตรแรงเลยเนี่ยนั่นไง
สวยมากอ่ะ
ไม่ใช่นะมันก้าวแค่
ก้าวเดียวอ่ะ
หนึ่งศอก
ยืนใกล้มากอ่ะแล้วยิงแรงขนาดเนี้ย
ดูดิ โอ้โห
อันนี้เป็น
ชัดๆเลยนะว่ากูยิงตรงนั้นอะ
ให้รู้ไปเลยจุดขายเลยจุดขาย
เจอร์เมนเลน
อุ้ยถ้าสไลด์เข้าไปขาหักเลยนะ ไปแล้วชิป
เซาแธมป์ตันโอ้โห
ว่าแล้ว ลูกนี้คลาสสิกมากครับ ยิงได้สวยจริงๆแต่ว่าไปอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้
ซันเดอร์แลนด์
สวยมากลูกนี้มันผ่านการคำนวณมาแล้ว
ผมให้สัก 9 แล้วกัน 9ได้คลาสสิก
สายตาเห็น ว่าลูกนี้มันคลาสสิกคลาสสิก ผมไม่ให้9ให้8
คริสเดวิดเจอกับคริสตัลพาเลซ
ฟูลแลมเหรอ ยิงคริสตัลพาเลสด้วย เฮ้ยโห
ไอเชี่ยเหมือนยิงแบบยิงโดนไม่ดีนะ
เฮ้ยออกแนวยกยกนะ
เหมือนยกอ่ะ แล้วลูกมันลอยแปลกๆโอ้ยแต่ก็ตั้งใจว่ะ
แต่มันก็เปิดหน้าเท้าเลยนะ
บอลมันน่าจะบอลลอยพอดีอ่ะแล้วก็โดนพอดี
แต่อันนี้ผม 8แล้วกัน
อันนี้ เฉยๆนะ
ผมให้8แล้วกัน
7แล้วกัน
นี่ไงรุดฟันนี้จนตาลอยเลย
<laughs> ไปแล้วกระชากคนเดียวโอ้โหไปเขียวเบานี่ไง
โอ้ ผมถามนิดนึง
นานๆจะเห็นอย่างนี้สักทีนะ
ลูกแบบเนี้ยทำไมถึงไม่ยิงซ้าย
ด้วยความที่เป็นคนถนัดขวา
มั่นใจอย่างเงี้ยเหรอโอ้โห
แล้ว
ยากมากนะ
ไม่คนถนัดขวาเนี่ยพอจังหวะเงี้ยคือการเอี้ยวตัวเป็นธรรมชาติพี่ถ้าซ้ายเนี่ยองศาการบิดตัวหรือต่างๆเนี่ยบางทีมันไม่ได้ไงไม่ถนัด
ถ้าเป็นคุณยิงคุณยิงขวาหรือซ้าย
ก็ขวาเหมือนกันเราพยายามเล่นสองเท้าตลอดไงเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเนี้ยอย่างพวกยุโรปเนี่ยใครถนัดเท้าไหนเขาจะเล่นเท้านั้นไปเลยไงมันก็เลยทำให้เหมือนเขายิงขวา
อืม เท้าเดียวเลยนะ อ่า
ดีหรือฟันนี่รอนเมื่อกี้ผมให้10เลย
ผมให้
ผมชอบ
9คอลินจอนส์
มึงทำไมต้องขัดกูวะ
อืม
เฮ้ย ชื่ออะไรอ่ะ
คอลินจอน
ฟูลแลม
แต่ก็อันนี้ให้7.5แล้วกัน
อุ้ยผมให้9ได้นะลูกเนี้ยเพราะว่าด้วยเทคนิคในการเอาบอลลง
เหรอ อ่า
turn มาเทคนิคในการยิงวางเท้า
อ่าอ่าอ่า
ดียอดเยี่ยมเข้าเสาไกลสวยงามมาก
ครับ
นี่ฟานเพอร์ซี่ใหม่แล้วเนี่ย
ใช่
โอ้โหลูกเนี้ยโคตรสวยโคตรสวยเลย
เพราะลูกนี้ที่พี่ชอบไง ที่พี่โหวตไง โอ้โหสวยมากอ่ะ
เนอะ แม่งสวยจริง
สวยมากสวยมากเลยลูกนี้
ไม่แล้วมันจะมีตัวมาเสียบเห็นป่ะมันก็โอ้โห
ผมว่ามันชอบนะไอ้ลูกวอลเล่แบบเนี้ย
เขาคงชอบคงชอบ
ฟานเพอร์ซี่เขายิงแบบนี้บ่อยมากนะวางเท้าดีอะไรอย่างเงี้ย
คงชอบ 10
เก่งเจ๋งมาก10 10 เอา10
10 เลยเออ
10 10 10
แล้วนี่ลันสัต
ฮะ
ลันซัตลันสัต
โอ้ ยยิงอาร์เซนอลโอ้โหยิงดีมาก
แต่มันก็คือลูกยิงไกลปกติเปล่า
วางเท้าดี ใช่ใช่แต่ก็คือสัญชาติฮอลแลนด์ใช่ไหม
อืม อืม
เฮ้ยก็สวยดี
อ๋อติดสายติดสาย
ติดสายโป้งนิดหน่อย
เฉยเฉยเฉย
เอามาอีกแล้วเบิร์ดแคมป์มาอีกแล้ว
อ่ะไป
ตรงนี้ดีกว่าเบิร์ดแคมป์
เบอร์แคมป์เหรอ นี่เลพาเลอร์เปิดปะเนี่ยโอ้โหโอ้
ใช่ เฮ้ยโอ้โหลูกนี้สวย
โอ้เย็ดเย็ดเค
โอ้โห เชี่ยลูกนี้ที่เป็นอีกลูกนึงนี่คลาสสิกได้เลยนะ
ใช่ใช่
คือมันเป็นคนคลาสสิกมากนะ
ดูจากบอลดูจากบอล
คลาสสิกขนาดตั้งแต่ไม่ขึ้นเครื่องไปเดินไปแข่งบอลแล้วเมื่อกี้
ดูดิ
สับขวา
หนึ่ง แล้วดูดขวา
ดกซ้าย เอาซ้ายลงอีกทีนึงแล้วแปรขวาลูกนี้แบบลูกนี้โคตรเนียนคือลูกนี้คือ เป็นต้องเป็นเขาเรียกอะไรเป็นพวกโคตรบอลเท่านั้นอะมันถึงจะทำอะไรแบบนี้ได้
มันคิด
รู้จังหวะจากคนว่ากองหลังแม่งจะเข้าตอนไหน
อืม
แล้วกูมันจะเข้ายังไงเราจะต้องไปไหนอะไรเงี้ยคือมันแบบมันจินตนาการอยู่ในหัวหมดพวกนี้มันเป็นพวกโคตรบอลอ่ะมันยากเราเป็นศูนย์หน้าเองผมเป็นศูนย์หน้าเองก็ยังทำได้ยากเลย
อืม อืมอืม ครับ ครับ
นอกจากว่าบางจังหวะในต้องอยู่ในช่วงเวลาที่แม่งพีคจริงๆเว้ยพี่
อ่ะแล้วเดี๋ยวมีอะไรนะ
ต่อไปเป็นนักเตะอาร์เจนบ้าง
อาร์เจนตินา
อ่า
โอ
อาร์เจนติ้นาแม่งก็น่าจะกุนอาเกโร่เต็มไปหมดเลยมั้งเนี่ย
ย วนเซบาสเตียนเบรอนไง
อ่าลองดู
เออ
เบรอน
เออมีเปล่าวะเบรอนเนี่ย
ลองดูลอง ไป
ลิเกลเม่มีปะ
มันอยู่ที่ไหน
ไม่มี
มันไม่ได้อยู่พรีเมียร์นี่
ใครอะวิดิตเหรอ
อ๋อดิมาเรีย
อ๋อใช่ดิมาเรียใช่ใช่
แรกๆเลยมั้งเนี่ย
ใช่
ใช่ในช่วงที่หลุยส์ฟานฮาวเนี่ยลูกนี้คลาสสิกมาก
แต่แพ้นะ
ไม่แต่ว่า
แล้วมันทำบ่อยมากนะลูกนี้ในเรอัลมาดริดก็บ่อยมากเลยอะ
คือ มาอยู่แรกๆแม่งมั่นใจตอนแรกๆเนี่ยโคตร
เออ ใช่
เขาบอกเลยแม่งยิงเกือบทุกนัดแอสซิสต์
ใช่แล้วตอนหลังมันบอกว่ามันเริ่ม
ใช่ assist อยู่ปีเดียวเอง
ไม่โอเคอ่ะมันแบบเขาเรียกอะไรครอบครัวมันอยู่ไม่ค่อยได้ที่อังกฤษอะไรเงี้ยไม่โอเค
ใจไม่เอา ก็สวยสวยลูกเมื่อกี้สวย
ตรงนี้ดีคลาสสิกมากคล้ายๆเบิร์ดแคมป์มาแหละ
เนี่ยกุนอาเกโร
มีแน่นอน
ปี 2013แล้วอะนี่สมัยเบอร์16ป่ะเนี่ย
ใช่
นั่นไง
โอ้โหลูกนี้แม่ง
คือแม่งเป็นคน
แหวกไปสาม
หุ่นเนี่ยหุ่นหน้าพอๆกับศอก
ความสูงใช่ใช่
ศูนย์ถ่วงต่ำแล้วพวกนี้แม่งล้มยาก
ใช่ใช่ใช่
จริงนะแต่มึงล้มง่ายชิบหายไอ้เหี้ยแตะล้มแตะล้ม
<laughs> ไอ้เหี้ย
กูโคตรงงเลย
สนามมันไม่ดีบ้านเราอ่ะเออ
เพราะนิดนึงมึงเอ้ย เอ้ยเหี้ยกูเห็นขอให้แปะ
อากูเอโร่อ่ะแม่งเป็นคนที่อย่างที่บอกศูนย์ถ่วงแม่งต่ำแล้วแม่งเป็นคนที่แบบว่าไปกับบอลดีแต่มันไม่ต้องมีแบบว่าท่าทางเยอะนะแม่งไปดื้อๆดื้อๆแล้วใช้ความหนาของตัวเราเบี่ยงเบียดไปเหมือนในพวกเตเวสอะทรงคล้ายกันเลยแต่ว่าสุดยอดเมื่อกี้ให้8แล้วกัน
โอเคครับ
ครับ
นี่ใครครับเฮ้ยเอ้ยหูย
เฮนันเครสโป
สุดยอดตำนาน
สมัยเชลซี
อยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อเชลซีหูย
โอ้โหสายเหี้ย
ไม่ถนัดด้วย ลูกนี้สวยลูกนี้สวย
คือลูกนี้น่าจะ
ยิงท้ายเกมด้วย
มึงจะวิ่งไปไหนวะ
มัน
ยิงท้ายเกมยิงท้ายเกม
อ๋อยิงท้ายเกมแล้วมันยากตรงซ้ายไง
<laughs> เออใช่
โอ้แต่ ถ้าลูกเนี้ยถ้าสมมติไม่เข้าโดนด่าปะวะแม่งซ้ายด้วยนะ
ไม่โดนไม่โดนคือศูนย์หน้าไม่โดนคือบอลอังกฤษเนี่ยเขาจะบอกว่ากองหน้าน่ะ
เหรอ
มีหน้าที่ยิงประตูคือมึงต้องยิงเข้าไม่เข้าว่ากันอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยมึงแต่มึงต้องยิงอะไรเงี้ย
แต่แม่ง อ๋อลาเมล่านี่อาเจนเหรอ
เอริก อาเจน
อ๋อ
พี่คิดว่าเป็นคนที่ไหน
เออ
ไปโค้ง
ไม่ นึกว่าอเมริกาใต้แต่ไม่รู้ว่าเจนู
ห ย
สวย
สวยมาก
เป็นคนหนึ่งนะที่ผมว่า เสียดายอ่ะคือผมว่ามันน่าจะไกลกว่านี้น่าจะไปแม่ง
เสียความสามารถ ใช่ใช่ มัน
ไม่ค่อยสุดอ่ะ
ไม่สม่ำเสมอฟอร์มไม่สม่ำเสมอมันมีก่อนเนี้ยที่สเปอร์เจอล่าสุดเนี้ย
มันไม่สุดอ่ะ อืม
เมื่อฤดูกาลนี้มั้งที่เจอแมนซิตี้อ่ะที่มันยิงอ่ะที่แมนซิตี้พับสนามบุกเลยแล้วสเปอร์โต้กลับมาทีเดียวยิงเข้าเงี้ย
อืม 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 อืมอืม
คือมันจะมีลูกแบบเนี้ยแต่มันมานานๆทีไงมันไม่มาบ่อย
ก็เลยเป็นสำรองบ่อยถูกป่ะ
ใช่ก็ไม่ค่อยได้เล่น
สำรอง
ก็ยิงดีใครครับ
โอ้โหนี่แต่ก่อนแม่ง
เดลิซันโด
ไทยเล่นเกมนะแม่งต้องซื้ออะเดเลซันโดเนี่ย
คนนี้เหรอ
แต่ก่อนอยู่อะไรลิเวอร์เพจใช่ไหม
ลิเวอร์เพล
เดเลซันโด
ดูจังหวะคืนบอล
โอ้แต่ก็อยู่แป๊บเดียวเองปะ
ไม่นาน
โอ้โห
แต่มาเล่นอังกฤษไม่รุ่งนี่ใช่ไหมดาเลซันโด
สไตล์อย่างนี้ไม่ค่อยรอดหรอกเนาะบอลอังกฤษ
ก็ เล็กจัด ก็เมื่อกี้ก็โอเคประมาณนึงแต่ก็
แต่ยิงดี
โอเคครับ
10
ยังไอ้นี่พอเป็นลิเวอร์พูลไม่จะ10อีกแล้ว
เอาดูดิโอ้โห
ซึม
ทำเป็นเล่น
ไอ้เชี่ย
โคตรสวยเลย
ประตูแม่ง
แม่งไอ้เหี้ยด้วย
ลูกนี้ผมว่าต้องโทษประตูนะ
ไอ้เหี้ยชวาเซอร์
ชวาเซอร์ตอนกูยิงบอลตอนบอลโลกมึงเซฟได้ไอ้เหี้ยที่ลูกส้นตีนอย่างนี้มึงรับไม่ได้
ออสเตรเลียลูกแม็กซี่คือแม็กซี่เนี่ยเป็นคนยิงบอลดี
อะไรอ่ะ
พุ่ง
เออ
มันแหวกอากาศอ่ะ
อ่าอ่า
พูดอันนี้พูดตามตรงเนื้อผ้าตามเนื้อผ้า
อ่ะรู้ต่อไปพอ
แหวกอากาศ
ลูกนี้12ไอ้สัตว์กูบอกให้จะเป็นเตเวสแมนยูไอ้เหี้ย
เบอร์อะไรไอ้เหี้ย
มึงโยดิไอ้เหี้ย มีที่ไหนจะยิงแบบนี้นะ
ไม่
ไม่ดีใจด้วยเป็นไง
ยิงเวสต์แฮม
ยิงทีมเก่ายิงทีมเก่า
เวสแฮ
นั่ง
ม ทำไมล่ะไอ้เหี้ยกูลุ้นอ่ะ
ไอ้เหี้ยนั่ง ไม่โกยืนไม่ดีจริงๆ
ไอ้ไม่ดีพ่อมึงอย่ายิงอย่างนี้ไอ้เหี้ยตัดเข้ามายิงหลังเท้ายิงดีกว่าแม็กซี่โรดริเกซอีก
อ่ะ แม็กซี่บอลมันแหวกอากาศอันนี้บอลมันแกว่ง
โอ้อันนี้แหวกหืมเลยนะไอ้เหี้ย
<laughs> แต่สวยสวยลูกเตเวสมันแรง
ผมให้ 9 9
อ๋อดิซันโตนี่ก็อาร์เจนเหรอ นิวพวกเม็กซิโก
โอ้ไม่ต้องเจ็บมาใส่
โอ้โห
โอ้โหเหนือเลยลูกนี้เหนือเลย
แต่ตัวนี้เหนือจริง
เหนือเลย
เด็ก
เฮ้ยเจ้าเฮ้ยเซ่เฮ้ยเซ่เฮ้ยเซ่
มันเคยเป็นเด็กอะไรนะเชลซีป่าวะใช่ป่ะฟังว่าดิซันโตเนี่ยโหมันเหนือตัก
ใช่ ยก
ไอ
ที่เป็นกองอยู่ที่เป็นกองหลังเชลซีป่ะไอ้กองหลังชลบุรีป่ะ
สามเหลี่ยม
ซันโตสซันโตสอะ
ฮะ ไม่ใช่เดอะลอสซันโตส
โอเคครับต่อไป
ดีดีเมื่อกี้คลาสสิกคลาสสิก
โอ้นี่คาโบนาร่านี่อร่อย
คาโบนา โบนารี่
อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เหี้ยนี่มันสปาเกตตี้
คาโบนารี่อ่ะไม่ใช่
ไอ้ดีไอ้เหี้ยดีดี
ดาร์บี้
ไอ้สัตว์ลูกยิงยังไม่ได้ดูเลยเนี่ยโอ้ยลูกนี้แม่งล็อกหลังหักเลยอะโอ้โห
ทำไมผมไม่คุ้นเขาเลยวะ
ลูกนี้ดีว่ะ เออเพราะผมไม่เห็นเขาเลยวะ
คาโบนารี่นะ ไม่คุ้นเลยนะนานมากนะแต่ไม่คุ้นเลย
ไม่ทันเลย เขาให้ดูลูกยิงไอ้สัตว์ไม่ได้ถามคน
ลูกต่อไปลูกต่อไป
อากูเอโร่อีกแล้ว
เซคิโอกุนอาเกโร
นี่แบบไหนนี่
โอ้โหเหี้ยลูกนี้
โอ้โหเฮียลูกนี้โหด
ผมถามเลยลูกเนี้ยจะบอกว่าโกพลาดได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ บอลมันเร็ว
แรงมากเลยนะ
บอลมันแรงมันเร็วดูดิแล้วมันเหมือนฮุกอะมันไม่ทันหรอก
ดูดิโอ้โหแม่งไอ้เหี้ยที่ภาพช้านะ
<laughs> ฮาชามันมาเร็ว
โคตรแรงเลย
เออ
เขาไหนสุด
ไอ้เหี้ยเอาตรงปะไม่ได้
มึงชอบแม็กซี่ ไม่ได้
มักซี่
ดิมาเรียก็สวยนะ
ดีป่ะ
ดิมาเรีย
ถ้า เอาความอะไรคลาสสิกถ้าคลาสสิกก็ดิมาเรียก็ได้อยู่
ดิมาเรียได้เพราะมันทำบ่อยด้วยรูปแบบนี้
แต่ถ้าลูกแบบมหัศจรรย์ก็ต้องแม็กซี่ แม็กซี่
ไอ้ที่ก็วางเท้ายิงธรรมดาเนี่ยกูยิงญี่ปุ่นยังสวยกว่านี้อีกนะ
ลูกแหวกอากาศ แต่เป็นแหวกอากาศ โอ้โห
โอเค
ลูกนั้นดูถึงวันนี้ก็ยังรู้ว่าฟุก
ไอ้สัส มึงยังว่าปุ๊กอีกเหรอเนี่ยไอ้เหี้ยลูกนี้อยู่ได้เป็น10
ป่ะ
ปี
โอ้โหแม่งเหี้ย
ผมบอกอยู่ได้ทั้งชีวิตกูเนี่ย
เป็นใช้คำว่าลูกที่ทำให้ทีมชาติไทยแพ้
เอ้า
ตอนแรกเสมออยู่
เหมือนเป็นกระตุกหนวดเสือไง
มึงมองอีกแบบหนึ่งดิลูกตีเสมอทีมชาติไทย
เรามอง
หมดครึ่งแรกด้วยการยิงของญี่ปุ่นเอ้ยด้วยการยิงของกู
เรามองความจริง
ไอ้ก็รู้ว่ามันแพ
มันไปกระตุกหนวดเสือ้ แต่ก็
แล้ว
โอเค
ผมชอบเตเวสสวยดี
อาเกโร่ก็สวยคือแม่งแรงจัด
เอาดูแล้วลูกท้ายนี่ก็ดีแต่ถ้าให้เลือกถ้าชอบจริงๆชอบดิมิเลียแหละมันเป็นคลาสสิกคลาสสิก
ครับนี่ก็เป็นล้มบอล reaction
ครับผม ครับ
นะฮะใน เทปนี้นะครับก็เป็นนักเตะฮอลแลนด์นักเตะอาร์เจนตินา
ใช่ ใช่
นะครับยังไงฝาก subscribe ด้วยนะฮะ
ครับผม
แล้วก็ถ้าใครติดตามผ่านทาง Facebook ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยช้าหมดเวลาแล้วคุณผู้ชมครับ
นึกไม่ออกแล้วครับผมขอบคุณมากเลยแล้ววันนี้ก็ต้องเป็นวันที่ดีสำหรับพวกเรา <laughs> อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับ
เจอกันใหม่ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ฮ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ้าววันนี้มีเรื่องมาบอก
ยังไงกัน
แฟนๆของล้มบอลนะฮะตอนนี้เนี่ยล้มบอลของเราเนี่ยนะครับร่วมมือกับ
ครับ
Online Station
แล้วก็
True
yes
คือเราได้ลิขสิทธิ์ที่ถูกต้องจากพรีเมียร์ลีกบอลกลับมาเตะเราจะมีไฮไลท์ให้ดูกัน
ลิขสิทธิ์ ครับผม ครับผม ถูกต้อง
และที่สำคัญคือเราจะทำคอนเทนต์ของพรีเมียร์ลีกลูกยงลูกยิงลูกเซฟใช่ไหม
ใช่ลูกเซฟลูกเข้าประตูตัวเองลูกอะไรต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นในพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ในปัจจุบันและแม้กระทั่งในอดีตด้วยที่ผ่านมา
ครับ ทุกสัปดาห์คุณผู้ชม
ครับ
ฝากติดตามไว้ด้วยล้มบอลนะฮะ subscribe กันไว้ด้วย
ครับ
subscribe เสร็จก็กดกระดิ่งไว้ด้วย
กดกระดิ่งใช่เพื่อว่าแจ้งเตือนครับแล้วก็อย่าลืมนะครับของเราเนี่ยถูกลิขสิทธิ์ถูกต้องทุกอย่าง
มันจะเตือนครับ แน่นอนนะฮะสวัสดีครับ
ครับผม